กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะ คือกิจกรรมนี้หรือกิจกรรมเส้นทางสายลมเนี่ย
来试试风行迷踪吧。
คือมันก็เป็นกิจกรรมที่ เราน่าจะแทบเข้าใจกับทุกคนอยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะมีคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่และยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้ ซึ่งก็น่าจะน้อยแหละ แต่โดยรวมนะกิจกรรมนี้ผมมองว่า คือเป็นกิจกรรมที่ โคตรสนุกอะ <laughs> สนุกมากแต่เสียดายตรงที่คือผมมีความหวังเว้ย มีความว่าเอ้ยมันจะได้มีอะไรใหม่ๆมาเว้ย แต่สรุปก็คือไม่มีนะ ไม่มีอะไรใหม่ ก็เหมือนเดิมเลย ก็มีแค่ ฝ่ายนักล่าที่เป็นคนที่ล่าเราแล้วก็ ฝ่ายผู้ต่อต้าน ซึ่งมันเลือกไม่ได้นะ ตอนเข้าเกมเนี่ยมันเลือกไม่ได้ว่าเราจะเป็นคนล่าหรือเราจะเป็นคนฮะเอ้ย <laughs> เราจะเป็นคนล่าหรือเราจะเป็นคนซ่อน ซึ่ง ไอ้ skill พวกเนี้ย ก็น่าจะเข้าใจกันหมดแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นตัว กด โจมตีปกติ ก็ ไอ้ skill เนี้ยผมแนะนำให้ใส่ ก็คือเป็น skill ที่มีประโยชน์มากก็คือมันจะเปิดปุ๊บแล้วแสดง ทิศ ที่ คนซ่อนอยู่เนี่ย มันแสดง3คนเลยนะ แล้วเนี่ยมันแสดงด้วยว่ามันคน ซ่อนเนี่ยมันอยู่ที่สูงที่ต่ำที่อะไรเนี่ย ส่วนอันนี้เนี่ยผม ว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะว่า คือมันจะแผ่วงไปแล้ว ถ้ามีผู้ตายมันจะขึ้นลูกศรตกใจที่หัว ซึ่งไอการจับเนี่ย การจับตรงนี้ก็คือตรงกดตรง skill ธาตุ ก็คือมันจับได้3รอบ คือมันมีเหมือน ให้นึกถึง skill ซูโคส มันจะเป็นอย่างนั้นประมาณนั้น แต่เป็นซูโคสที่ปลด C1 หรือ C2 เนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น ulti ตอนที่เราเก็บไอ้ ลูกเขียวๆที่ลงมาจากฟ้าได้อะ แต่คนหาก็ไอ้คนซ่อนก็เก็บได้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยผมก็ สองอันนี้แหละ <laughs> สองอันนี้แหละ ผมแนะนำ อันนี้มันไม่เท่าไหร่ คือถ้าเนี้ย เราใช้อ่ะปุ๊บ มันจะแค่ขังคนที่ผู้เล่น1คนอ่ะ <laughs> แค่ขังผู้เล่น1คน ทำไม่ให้ขังอ่ะ แต่ถ้าเราปาถั่วหาไม่เจอก็จบครับ ต่างจากอันนี้ที่ถึงเขาจะหนีเราแต่ อย่างน้อยมันก็แสดง3คนเลย อันนี้เนี่ยก็ แสดง1คนนะ รู้สึกอันนี้จะนานมากกว่าอันนี้นะ ส่วนของคนซ่อนเนี่ย อันนี้เป็นปุ่มโจมตีปกติ อันนี้ผมแนะนำนะ แนะนำในกรณีที่เราจะไปจูกับเขาได้ <laughs> ก็คือกดปุ๊บมันจะหายตัว3วิ สัก3วินี่แหละ อันนี้เนี่ยก็จะ วางเหยื่อทำให้น่าสับสน อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ สำหรับคือการที่มีอะไรมาเลอะหน้าจอสำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ <laughs> คือแบบเบสิกกว่าได้ ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นกฎ skill ธาตุ ก็แปลเป็นสิ่งของนู่นนี่นั่น ซึ่งมันจะสุ่ม ซึ่งมันก็ไม่มีหลายอันอะไรหรอก แล้วก็ถ้าไม่ตายจะเพิ่มความไวขึ้น คือวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละ ส่วน อธิบายกฎของรางวัลก่อน อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากทำไอ้ พวกนี้ให้หมด แค่ <laughs> นั้น ส่วนอันนี้เนี่ย ก็คือวันหนึ่งวันเนี่ย มันจะปลด ก็คือปลด อะไร ปลด ใช้อธิบายยังไงดีวะ คือมันจะปลดเป็นระดับไปเรื่อยๆ ให้เราสะสม พอเราสะสมไอ้ตรงนี้ได้เนี่ย ก็ ได้ของรางวัลตามนี้เลย ซึ่ง ถ้าถามว่า เอาจริงๆนะ ผู้เล่นทุกคนอาจจะคิดเหมือนผมเลย ก็คือเราเนี่ยเล่นเกินไอ้ 6,000 นี้แน่นอน 100% คือผมสนุกกับไอ้กิจกรรมนี้มากอ่ะ คือ มันจะคือ มันสนุกที่ผู้เล่นแม่งปั่นกันเอง <laughs> ปั่นกันเองอย่างหนัก คือสนุกตรงนี้แหละ ส่วน แมปเนี่ย แมป ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ ไม่ค่อยก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมันก็ไม่ได้เนอะ เพราะว่าแมปเนี่ยก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะ ก็มาลองเล่นกันเลยเนาะ รวมก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้ว <laughs> สกิลเคอร์ชิงมันแทงตา เข้าเกมมาแล้ว อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนหา ลืมไปบอกไว้ด่านนี้ใช้ skill ธาตุไม่ได้นะ ก็กดเปลี่ยนตัวละครบนขวาก็ เอ้ย มุมบนซ้าย คือแนะนำเลยนะ ให้เป็นตัวละครขายาว สองคนที่เอาซายุมาเนี่ย <laughs> ไอ้คนบนสุดเนี่ยคือจริงเนี่ย จะล่ามึงก่อนเลย จะล่าคนเนี่ยบางอาจเอามาแทงตา โอเค ก็เราทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ นอกจากรอให้มันเริ่ม คือมันนับ 20 ถอยหลัง เอ้ย ถอยหลัง 20 <laughs> ถอยหลังเนี่ย แล้วมันก็นับ 3 2 1 ใหม่ ผมก็ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไร แต่ผมบอกเลยนะ เกมแรกที่ผมเล่นเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ผมดูโง่มาก แฉตัวเองแล้ว มา ตรงนี้หนึ่ง สายุ สายุจูกเหรอ โอ้โห มันเอาว่ะ นี่แหละออกข้อเสียของคนขาสั้น มาจับได้แล้วครับหนึ่ง ตรงนี้ถ้าเป็นผมผมจะซ่อนมุมประมาณนี้ เกมนี้ไม่มีนะ เขาไม่ค่อยซ่อนกัน ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะชิบ อันนี้ ข้างล่างหนึ่ง อ่ะนั่นไง คือ skill นี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ข้างบนมีอีกหนึ่ง ใครโดนจับ โอเคเครื่องชิงโดนจับ ข้างบนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยมันเดินตามผมปะวะ เกมที่แล้วคือไม่หาบอดโยกจริงๆเลย คือยูล่า เดินตามคนล่า ไม่โคตรอ่ะ แล้วผมก็ไปเดินตามกับเขาด้วยนะสุดท้ายผมก็โดนจับ แต่ยูล่ารอดชนะได้ ผมรออันนี้เลยดีกว่าคูลดาว ถ้าเป็นผมผมจะซ่อนที่ไหน ตรงนี้ไปไม่ได้ ทางนี้เหรอ ให้โอกาสมันหน่อยดิ อ๋อไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ ประมาทเป็นอย่างนี้ไง มุมเขาต้องเช็คได้ดีนะมันมีพวกอย่างผมนี่แหละ คนอย่างผมนี่แหละวิ่งก็ไปแอบ เป็นเขาน่าจะโดดมาแล้ว ไหนวะ เขาน่าจะเห็นผมกดสแกน ไหนวะ โอเคใกล้1 นาทีแล้วครับ โอ้โหไกลมาก เขาไปเก็บหรือเปล่าผมว่าเขาน่าจะไปเก็บแหละ ถ้าเขาไปเก็บเขาก็เปิดตัว ผมเคยเซียนด่านนี้เลย เก็บหรือเปล่าไม่นี่นะโอเคจบ อยู่ไหนวะ เอาเลย วิ่งดักหน้าครับวิ่งดักหน้าโอ้ยลุก เขายังมีความพยายามที่จะหนีอ่ะ อยู่ไหน นู่น เขาหนีเราไม่ได้ครับเพราะเราขายาวกว่า
疾风遁术。
ให้โอกาสเขาหน่อย ให้โอกาสเขาหน่อย <laughs> คุณเลยกระจอกมากเลย เอ้าหลุดแล้ว ครับ ตามสเต็ปไม่น่าจะชนะ ไม่น่าประมาทเลย เอา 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 what เอ้าทำไมดวง ด่านนี้เนี่ย ผมมีจุดที่ผม <laughs> อยากซ่อนอยู่นะแต่ มา ผมจะลองที่ซ่อนใหม่ๆดู ผมคิดอะไรผมวิ่งไปเลย เข้าซายุมา ด่านนี้เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้มันใช้ skill ธาตุไม่ได้นะ กูพาย ผมชอบซ่อนตรงนี้ ไม่รู้อุตริหรืออะไรชอบซ่อนตรงนี้มาก ข้างบนเนี้ย ชอบมาก นี่ แต่ข้อเสียคือมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ตรงนี้ คือเราจะมองเราจะมุมมองก็บักนะ มี trick อีก trick หนึ่งก็คือการสังเกต minimap เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากสำหรับคนซ่อน คือผมไม่ได้โปรอะไรนะแต่มันก็โอ้ ดูชิบหาย เขาอยู่ข้างล่างแล้วครับ โอ้เขามาเนี่ย <laughs> พูดจะไม่ได้ขัดคำเดินกลับไปแล้ว โน้ คือถ้ามันใช้ skill ธาตุได้ผมว่าน่าจะโกง น่าจะโกงเกินไปสำหรับสายุ โอ้ยใจหายเลยว่าขึ้นมา คือถึงมันจะไม่ค่อยตรงแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ เขาขึ้นมาหรือเปล่า โอเคเขาไม่ ผมว่าเขาใช่แล้ว โอเคเขาไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคเขาไปนู่นแล้วครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เสี่ยงมากเลยเว้ย คือหนึ่งมันทางหนีมันถึงทางหนีมันเยอะแต่ไอ้จำนวนที่ อันติมันจะตกเนี่ย แต่ตรงเนี้ยมันวิ่งไปเก็บยาก นะ อ้าวไปแล้ว เลี้ยวหน้าไปแล้ว ไม่ได้เลย เขาอยู่ตรงนี้ ใช้ใจเดานะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ไกล ไม่น่าจะอยู่ในเขานะ นะเพราะว่าเขา ไม่ได้อยู่ข้างหลัง กูไปอ่ะ ผมวิ่งไล่ผมแน่ เอ้าเขายังไม่เก็บหรอ เก็บเหรออู้เขาไล่ผมก่อนเขาค่อยเก็บ อันนี้ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮะ ฮะนี่แหละครับ หนทางของคนกล้า อู้ชิบหายชิบหายเฮ้ย เฮ้ย วิ่งสวนกระแส ขาเรายาวกว่าเราไม่ต้องกลัวครับ แล้วลองสเต็ปหน้ามันก็ดี ตามเราไม่ได้เขาตามเราไม่ทัน โอเคก็ดี อู้เต่าเต่า เต่าอยู่นู่น เต่า ผมวิ่งดักวิ่งตัดหน้าเขาเลยอ่ะ โคตรหยาม เต่าอย่าโดนจับนะเต่า คนเล็กเต่า โอเค คือตอนนี้แรงเคลื่อนที่เราน้อยครับถึงเราจะขายาวกว่าเขาแต่ เขาก็น่าจะพอกับเราถ้าผมกิน คือตอนนี้ผมวิ่งเล่นกับเขาแล้วเต่าอย่าเต่า อ๋อเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าจับไปแล้วใช่เหรอ ผมตาบอดหรือเอ้ยผมตาฝาดหรือเปล่าโอเคตากูไม่ได้ฝาด เกม อ๋ออ๋ออ๋อ What the fuck what the fuck what the fuck this shit เดี๋ยวหน้า ลูก อู้อู้ อะไรวะนะ คือวันนี้ได้คลิปแล้ว คือดิโอน่าที่น่าจะหายไปแล้วแต่ก็ยังอยู่อะไรวะ ผู้พัฒนาครับคุยกับผมหน่อยครับ สำหรับใครที่รอดูเฉินเหอดีเพส คือตั้งแต่คลิปเปิด กาชาเฉินเหอเนี่ยผมก็บอกไปตั้งแต่คลิปเปิดแล้วว่าจะทำลองฝืนทำดู ซึ่งตอนนี้ให้ดูความคืบหน้าก่อน คืบหน้าเนี่ยตอนนี้ก็ปลดหมดแล้ว แค่ ยังไม่มีของ <laughs> ดูดิของผมโอ้โหโมล่ามีอยู่ไม่กี่หมื่นเอง ไม่กี่แสนเอง หอกก็เป็นฟาวเนียสที่ยืมโรซาเลียมาด้วยนะ แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ เพราะว่า ใช่ครับคลิปเฉินเหอที่เพชรเราต้องอวยเฉินเหอครับ ก็ใส่เป็น4บนน้ำ4เซตน้ำแข็งผมจะให้ดูเลยว่าเซตน้ำแข็งผมเนี่ย ฟูมาก <laughs> ดูฟื้นฟูพลังงานนั่นสิ แต่ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างใช้ได้นะ ก็ไม่ได้ดูแย่แต่มันก็ไม่ได้ดูดีนะ อันนี้เป็นโบนัสน้ำแข็งอันนี้ผมอยากโม้นิดนึง <laughs> ก็ได้มาแหละค่อนข้างดี อันนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนให้เปลี่ยนอันนี้ดีกว่าปะ แต่ว่าผมใส่ก็จริง ส่วนพรสวรรค์เนี่ยก็8 6แล้วก็1ครับ <laughs> มันโมล่าไม่มีด้วยแหละโมล่าไม่มีแล้วก็สมุด ไม่มี ไม่มีของ อันนี้ก็ไม่มีเนี่ย จะหมดแล้วด้วยต้องไปฟาร์มใหม่ ส่วน ครับ ค่าความประทับใจ3อ่ะไหนๆก็ดูเฉินเหอแล้วก็ดูยุนจินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ของอัพฟาร์มไปนิดเดียวเอง อันนี้เนี่ยก็ใส่เป็นหอก prototype แต่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นฟาวเนียส ผมก็เอา prototype มาใช้ก่อนแล้วกันมันแรงกว่าฟาวเนียสเวล1เหตุผลแค่นั้นอ่ะ ส่วนเซตเนี่ยก็เป็นเซตอันนี้นะ มันดีที่สุดไหมเซตอันนี้แต่ผมว่าผมปั้นบิวซับเนี่ย ส่วนมูดาวเนี่ยก็มูดาวสูตรครับโลนก็ยังเลย อันนี้เปิดได้ประมาณโลที่เดี๋ยวนะ โลที่โหเกือบ80อ่ะ เกือบ80อ่ะ ผมเดาเลยนะเกือบได้ คือจุนจินเนี่ย เป็น 4ดาวที่ผมเปิดตัวแรกเลยที่จะได้ เกิน rate ของซอฟปิตี้อ่ะ4ดาวที่ rate เกินซอฟปิตี้อ่ะ คือ ซอฟปิตี้ได้ยุนซอฟปิตี้ได้เฉินเหอหมดแล้วแต่ยุนจินเนี่ยคือแบบ ต้องเกินไปกว่านั้นนะ โอเคก็ ของอัพก็ไม่ได้เตรียมไว้เยอะครับหน้ากากเฮชูนี่ผมก็มีน้อยมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ